สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับโออีกครั้งนะครับ วันนี้โอจะพามาดูตัว แอททราจ เกียร์ออโต้รุ่นเริ่มต้นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่แพ้กันกับตัวมิราจนะครับ แต่ต้องแจ้งก่อนนะว่า จะมีความแตกต่างกันอยู่ในบางจุดนะครับ ในเรื่องตัวถ้าเป็น แอททราจ เนี่ยด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมิราจเนี่ยจะไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้ แต่ก็จะแลกกันในบางจุดนะครับ ต้องบอกก่อนว่า แอททราจ ได้ในเรื่องความกว้างนั่งสบายนะครับ มิราจ ในเรื่องเบาะแถวสองเนี่ยก็พับได้ แต่ แอททราจ ก็จะพับไม่ได้นะครับ แต่จะแลกกันในเรื่องตัวช่องเก็บสัมภาระด้านท้าย เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่ามันกว้างขนาดไหนนะครับ มาดูด้านท้ายกันนะครับ นี่ก็จะเป็นในเรื่องตัวด้านท้าย ทรงทรงรถจะเป็นทรงรถเก๋งซีดานนะครับ เครื่องก็จะเป็นเครื่องพันสอง ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ สีขาวจะเพิ่มไป เจ็ดพัน นะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน นะครับผม สวยเลยนะครับ เป็นรถที่นิยมนะครับในกลุ่มวัยรุ่นหรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มทำงานนะครับ มีรถคันแรกเนี่ย เพราะตัวนี้มันสามารถเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ได้นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับผม มาดูด้านในนะครับ ด้านในก็จะคล้ายๆกับตัวมิราจครับ เป็นในเรื่องตัวกุญแจที่เป็นแบบว่าไขสตาร์ทเป็นรีโมทนะครับ แต่ว่าเป็นแบบไขนะนะครับ ตัวปุ่มพวงมาลัยด้านซ้ายเนี่ยก็จะสามารถรับสายวางสายได้นะครับ ตัวจอก็จะสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์พวก iPhone แล้วก็ Android Auto ได้ ดูแผนที่ได้ ฟังเพลงได้นะครับ เบาะที่ให้มาเนี่ยเดิมๆก็จะเป็นเบาะผ้าอย่างดีนะครับ แต่ถ้าใครต้องการเป็นเบาะหนัง แจ้งความต้องการกับโอได้นะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับผม อยากได้แบบไหนก็มาคุยกันนะครับ โปรโมชั่นมีหลากหลายนะครับ มาดูแถวสอง แถวสองตัว แอททราจ เนี่ยต้องบอกตรงว่านั่งกว้างสบายกว่าตัวมิราจนะครับ แต่ก็ต้องแลกกันนะครับว่ามันไม่สามารถพับเบาะเหมือนมิราจได้นะครับ ก็จะได้คนละแบบนะครับ ราคาตัว แอททราจ จะแพงกว่านิดนึง แต่ได้ในเรื่องมีที่พักแขนเพิ่มมาให้นะครับ แล้วก็วางแก้วน้ำได้ ซึ่งมิราจจะไม่มีนะครับ แต่มิราจเนี่ยสามารถพับเบาะในเรื่องแถวสองได้ แต่แอททราจจะได้เปรียบอย่างหนึ่งครับ ในเรื่องตัวด้านท้าย เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าตัวด้านท้ายเนี่ย ช่องเก็บของเนี่ยเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาเปิดฝากระโปรงด้านท้ายนิดนึงนะครับ มาดูด้านท้ายกันนะครับผม ด้านท้ายเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเขาสามารถ ใส่ถุงก๊อปใบใหญ่ๆได้หนึ่งใบเลยนะครับ เพราะมันกว้างมากนะครับ ต้องบอกกันอย่างนี้เลยดีกว่านะครับ มาดูด้านในนิดนึงว่ากว้างขนาดไหน เห็นไหมครับ ใส่ถุงก๊อปได้สบายๆนะครับ อย่างกว้างมากเลยนะครับ คน คนอย่างผู้ใหญ่ทั่วไปเนี่ยก็ลงไปนอนได้นะครับ สบายๆเลย กว้างและใหญ่นะครับ เก็บสัมภาระเก็บของได้สบายๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือความกว้างของตัวเขานะครับ วันนี้ก็คงจะเป็นพรีวิวประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวรอบรถอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ตัวด้านหน้านะครับ อ่า สวยเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านใดสนใจที่กำลังจะออกรถไว้ใช้งานนะครับ ราคาไม่แพง ห้าแสน กลางๆ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน นะครับ ก็ติดต่อโอได้นะครับ ฝากให้โอยินดีเป็นที่ปรึกษาและดูแลทุกขั้นตอนในการออกรถให้ด้วยนะครับ ยินดีให้คำแนะนำทุกขั้นตอนแบบละเอียดเลยนะครับผม หากวันนี้คลิปมีการผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็จะนำไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับผม อ่า เดี๋ยวดูกันนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นตัวรอบรถเลยนะครับ แอททราจเนี่ยจะไม่มีไฟเลี้ยวด้านข้างเหมือนตัวมิราจนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ถ้าถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม